พร้อมแล้วนะครับ เราจะมาร่วมเปิดประตูสู่หนทางของแรงบันดาลใจ กับบุคคลสำคัญที่อยู่เบื้องหลังการสร้างสรรค์แบรนด์ Dhevamon111 ครับ ผู้ที่หลอมรวมพลังแห่งธรรมชาติ ความเชื่อและความงามไว้ในหนึ่งเดียว ผ่านผลิตภัณฑ์ที่มากกว่าความสดชื่น เติมน้ำให้ร่างกาย แต่เป็นพลังที่สัมผัสได้นะครับผม เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับคุณไอซ์กันนะฮะ ซึ่งคุณไอซ์เป็นผู้บริหารจาก Dhevamon111 นะครับ ขออนุญาตสอบถามคุณไอซ์ครับว่าแรงบันดาลใจสำคัญที่อยู่เบื้องหลังการสร้างสรรค์แบรนด์ Dhevamon111 คืออะไรและสิ่งที่เป็นหัวใจของแบรนด์นี้คืออะไรครับคุณไอซ์
ครับผมขอบคุณสำหรับคำถามครับ
ยินดีครับคุณไอซ์
อ๋อต้องบอกตื่นเต้นมากก็ ขอก่อนอื่นเลย
ครับ
ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับขอบคุณแม่หน่อยด้วยนะครับแล้วก็ทุกท่านเลยที่เชิญก็ดีและไม่ได้เชิญก็ดีครับวันนี้ตื่นเต้นมากนะครับก็โหเป็นงานจัดออกมาดีมากเลยนะครับผม ก็ต้องบอกว่าอย่างที่ทุกท่านดู VTR ไปครับผมก็ ผมก็อยู่กับทำบุญประจำนะครับอยู่กับคุณพ่อคุณแม่นะครับเข้าวัดประจำเลยแล้วก็เห็น pain point แหละนะครับต้องบอกเป็น pain point ว่า ชาวบ้านในศาสนาพุทธนะครับก็ดื่มน้ำมนต์กันด้วยนะครับแล้วบางทีเนี่ยก็ไม่สะอาด
ครับ
ในฐานะที่เราทำโรงงานมาแล้ว 7-8 ปีเนี่ยก็อยากจะพัฒนาดีกว่าเหมือนถึงเวลาแล้วเราต้องพัฒนาสิ่งใหม่ๆเนาะให้ถูกต้องให้ดียิ่งขึ้นครับผมก็เหมือนเป็นที่มาครับว่าอยากจะทำน้ำมนต์ให้ดื่มได้แล้วก็สะอาดได้มาตรฐานครับผม
ครับพูดง่ายๆก็คือเป็นน้ำมนต์ที่ได้ตามมาตรฐานน้ำดื่มแต่สามารถดื่มได้เพื่อความสิริมงคลไปด้วยในตัวนะครับซึ่งในการสร้างผลิตภัณฑ์ไม่เพียงเติมเต็มความสดชื่นจากภายนอกแต่ยังสัมผัสจิตใจผู้คนได้ลึกซึ้งแบบภายในนะครับซึ่งทางแบรนด์เนี่ยมีความตั้งใจอย่างไรครับคุณไอซ์ในการถ่ายทอดพลังของความศรัทธาสู่ผู้บริโภคครับ
ครับก็เมื่อได้รับโจทย์มาแล้วว่าอยากจะทำน้ำมนต์ให้ดื่มได้นะครับเราก็มาคิดว่าจะทำอย่างไรดีเพราะน้ำมนต์เนี่ย
ครับ
สามารถทำได้หลายวิธีนะครับเราก็ research มาเลยนะครับว่าในประเทศของเราเนี่ยนะครับวัดดังๆ111วัดที่111มาจากไหนก็เหมือนเป็น อยากจะได้100วัดขึ้นไป
ครับ
แล้วกันแล้วก็เป็นเลขนำโชคนะครับเลข111เนี่ยก็ตั้งใจว่ารวมน้ำมนต์จาก111วัดเข้ามานะครับแล้วก็ทำพิธีพุทธาภิเษกในวันที่18มีนาที่ผ่านมานะครับก็เมื่อรวบรวมมาแล้วเนี่ยเป็นมวลสารตั้งต้นนะครับเราก็ไปผลิตให้ถูกต้องนะครับผมตามหลักอย.
ครับ เรียกว่าเจริญพุทธมนต์ทั้ง 111 วัดนะครับที่เป็นที่มาของคำว่า Dhevamon111 นั่นเองนะครับ เอาขอให้คุณไอซ์ยังอยู่กับเราก่อนสักครู่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปสอบถามทั้งสองสาวว่าดีกว่าเริ่มที่ทิสาหนักไหมครับลูกไหวนะ ถามที่สาก่อนเลยครับว่าอย่างที่สาในโลกเราทุกวันนี้โลกมันก็หมุนไปเร็วมากๆในความเร่งรีบ มันมีผลิตภัณฑ์อย่าง Dhevamon อย่างเงี้ยครับที่เชื่อมโยงจิตใจและความสงบนิ่งแบบนี้ถามที่สาในฐานะที่เราก็เป็นคนในวงการด้วยอย่างเงี้ยครับว่าการเติมเต็มความสุขเล็กๆของทิสาในแต่ละวันน่ะมันมีรายละเอียดยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะจริงๆก็สำหรับพี่สาว่า ความสุขสมัยเนี้ยถ้าเรามองใกล้ๆตัวเนี่ยมันหาง่ายมาก
ครับ
เอาแค่เราทำงานเหนื่อยๆในแต่ละวันถ้าเราได้ดื่มน้ำที่แบบว่าเย็นๆมันก็ทำให้เราสดชื่นหรือว่าทำให้เรา fresh ขึ้นแล้วค่ะแต่ว่าถ้าในเรื่องของจิตใจอะบางทีก็แค่ถ้าเรามีสติมีสมาธิถ้าเราสงบมันก็ทำให้จิตใจเราสงบด้วยค่ะ
ครับงั้นถามส่วนตัวเลยละกันว่าที่สารู้สึกไงบ้างที่อย่างที่บอกไว้ว่าร่างกายเราก็ต้องการน้ำมากกว่า
ค่ะ
70% ในทุกๆวัน
ค่ะ
แต่ถ้าเราได้ดื่มน้ำที่มีความสิริมงคลแฝงมาอยู่ในนั้นด้วยอย่างเงี้ยครับอย่าง Dhevamon 111ส่วนตัวเรารู้สึกยังไงครับ
ก็ยิ่งรู้สึกดีขึ้นเลยค่ะ คืออย่างที่บอกไปคือทุกคนเนี่ยจำเป็นต้องดื่มน้ำอยู่แล้ว ก็ขาดน้ำไม่ได้ แล้วถ้าเรามีน้ำดีๆ หรือว่ามีน้ำที่เป็นสิริมงคล ก็จะยิ่งรู้สึกดีขึ้น
ครับ
แล้วก็ยิ่งรู้สึกแบบอุ๊ยทำไมดื่มแล้วรู้สึกสบายใจมากขึ้นแน่นอนค่ะ
โอเคครับขอบคุณที่สามากๆนะฮะไปที่อีกหนึ่งสาวของเราผู้ไม่เคยตายใหม่นะฮะ <laughs> น้องฟ้าใสจ้าถามหน่อยละกันในเรื่องของความงามมันมารวมกับความศรัทธาในผลิตภัณฑ์ Dhevamon สเปรย์น้ำแร่ครับที่สามารถเติมความสดชื่นแบบ refresh ให้เราได้สวยด้วยและยังเพิ่มความปังแบบสิริมงคลเข้าไปได้ด้วยฟ้าใสคิดเห็นอย่างไรบ้างฮะ
เอาจริงๆรู้สึกแบบว้าวมากเลยค่ะเลยค่ะว้าวตั้งแต่ตอนแรกที่ได้ยินว่าเป็นน้ำที่บวงสรวงมาจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์111 ที่แล้วรู้สึกแบบคือเราเป็นคนที่พอเราอยู่ในวงการเนาะแล้วเราจะต้องไปออกงานอีเวนต์เราก็ต้องดูแลในเรื่องของสกินแคร์ในเรื่องของผิวพรรณในเรื่องของหุ่นในหลายๆอย่างแต่อันนี้คือสามารถที่จะมีผลิตภัณฑ์ที่สามารถทำให้เราดูแลเรื่องสกินแคร์ได้ด้วยแล้วก็เสริมดวงหรือว่าเป็นพลังของจิตใจของเราได้ด้วยค่ะรู้สึกแบบว้าวมากเลยค่ะ
ครับ ครับ ครับผมงั้นขอถามเรื่องชีวิตส่วนตัวฟ้าใสบ้างดีกว่าว่าในไลฟ์สไตล์ส่วนตัวคือฟ้าใสมีวิธีรักษาความสมดุลระหว่างภายในกับภายนอกยังไงและ
ค่ะ
how you balance your inner and outer ประมาณนี้ครับ
I see ก็เอาจริงๆก็คือฟ้าใสเชื่อว่าก็หลายๆคนก็น่าจะ balance คล้ายๆกับฟ้าใสนะคะในเรื่องของเวลาที่เราเหนื่อยก็แล้วเวลาที่เรามีเวลาว่างก็จะพักผ่อนให้เพียงพอในเรื่องของการออกกำลังกายดื่มน้ำให้เยอะๆนอนหลับอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ แต่ของฟ้าใสแน่นอนอย่างที่บอกค่ะคือเวลาที่เราเริ่มอายุมากขึ้นเราก็จะเริ่มสนใจแล้วก็จะเริ่มเข้มงวดกับการดูแลในเรื่องของผิวพรรณหรือว่าในเรื่องของสกินแคร์มากขึ้นเหมือนกันค่ะ
ถูกต้องครับ เพราะฉะนั้นแล้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีนะครับสำหรับความสวยด้วยและความปังด้วย
ใช่ค่ะ
ขอบคุณทั้งทิสาและฟ้าใสมากๆขอเสียงปรบมือให้ทั้งสองท่านอีกครั้งนะครับเดี๋ยวให้น้องๆทั้งสองไปพักผ่อนสักนิดนึงก่อนละกันนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเชิญน้องไปเตรียมตัวสำหรับ section ถัดไปเลยนะฮะ โอเคครับ ขออนุญาตเก็บไมค์น้องๆนะฮะ โอเค เดี๋ยวคุณไอซ์ขออยู่กับบนเวทีกับมะตูมก่อนนะฮะ เจอผู้บริหารสุดหล่อไฟแรงแล้วยังไม่อยากให้ลงไปไหนนะครับ เอาละครับผม แล้วไมค์คุณไอซ์อยู่คุณไอซ์นะครับ มาพูดคุยกับคุณไอซ์ต่อเรื่องเดว